ขอต้อนรับเด็กๆ เข้าสู่คลิปวิดีโอการสอน หน่วยโรงเรียนของเรา ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 3 จัดทำโดยคุณครูอุรารัตน์ ทรัพย์มูลหรือครูอ้อม โรงเรียนสิทธิพยากร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขต1 หน่วยที่ 7 โรงเรียนของเรา สาระที่เด็กๆควรรู้ 1. กิจกรรมต่างๆในโรงเรียน 2. การเตรียมความพร้อมในการมาโรงเรียน 3. การปฏิบัติตนเมื่อมาโรงเรียน 4. การแสดงความเคารพคุณครูในโรงเรียน 5. การร่วมกันดูแลความสะอาดเรียบร้อยภายในโรงเรียน กิจกรรมที่ 1 กิจกรรมต่างๆในโรงเรียน เมื่อเด็กๆมาโรงเรียน เด็กๆจะได้เรียนรู้และทำกิจกรรมต่างๆค่ะ ซึ่งกิจกรรมที่เด็กๆจะได้ทำร่วมกันนะคะ มีดังนี้ค่ะ
กิจกรรมแรกนะคะก็จะเป็นกิจกรรมกลางแจ้งค่ะ โดยจะเป็นกิจกรรมที่ให้เด็กๆได้เล่นด้านนอกนะคะ ร่วมกับเพื่อนๆค่ะ โดยจะมีการจัดกิจกรรมการละเล่นต่างๆ การเล่นเครื่องเล่นสนาม การเล่นเครื่องเล่น BBL ค่ะ ซึ่งเด็กๆส่วนใหญ่นะคะ ก็จะชื่นชอบกับกิจกรรมนี้เป็นอย่างมากเลยค่ะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นกิจกรรมเสริมประสบการณ์ค่ะ ซึ่งเด็กๆก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องราวจากหน่วยการเรียนรู้ต่างๆนะคะ การฟังนิทานนะคะ การตอบคำถาม เด็กๆก็จะได้รับความรู้จากกิจกรรมเสริมประสบการณ์ค่ะ กิจกรรมต่อไปนะคะก็คือกิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เด็กๆจะได้ทำผลงานศิลปะวาดภาพระบายสีร่วมกับเพื่อนๆนะคะ นอกจากนั้นเด็กๆยังได้ตัดกระดาษ หรือสร้างสรรค์งานประดิษฐ์ต่างๆ ตามความคิดและจินตนาการของเด็กๆค่ะ เด็กๆหลายคนนะคะ ก็จะชื่นชอบกับการทำผลงานศิลปะต่างๆค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นกิจกรรมเสรีค่ะ โดยจะเป็นกิจกรรมให้เด็กๆได้เลือกเล่นของเล่นนะคะ ตามมุมประสบการณ์ต่างๆ ที่เด็กๆสนใจค่ะ เด็กๆหลายคนนะคะ ก็จะชื่นชอบในการทำกิจกรรมเสรีนะคะ เพราะว่าได้เล่นของเล่นร่วมกันกับเพื่อนๆนะคะ แต่ที่สำคัญก็คือเด็กๆก็ต้องปฏิบัติตามข้อตกลงในการเล่นร่วมกันให้อย่างเหมาะสมด้วยนะคะ ค่ะ และกิจกรรมสุดท้ายนะคะก็คือเกมการศึกษาค่ะ เพื่อให้เด็กๆนะคะได้ฝึกทักษะการคิดจากการเล่นเกมต่างๆค่ะ เด็กๆหลายคนนะคะ ก็ชื่นชอบกับการเล่นเกมการศึกษาต่างๆด้วยค่ะ สำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะครูอ้อมก็จะให้เด็กๆได้ลองทำกิจกรรมกลางแจ้งกันค่ะ นั่นก็คือกิจกรรมเดินต่อเท้าเราทำได้ค่ะ โดยเราจะเดินถอยหลังนะคะ โดยการเดินต่อเท้าค่ะ วิธีการเดินนะคะ เด็กๆจะต้องเดินถอยหลัง โดยก้าวเท้าให้ปลายเท้านะคะ ชิดที่เท้าด้านหลังของเด็กๆค่ะ เดินเรียงต่อกันไปเรื่อยๆ ให้เด็กๆนะคะ นับ1ถึง10ค่ะ ใครที่สามารถเดินทรงตัวได้ตรง และไม่กางแขนนะคะ แสดงว่าเด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือตัวอย่างจากการทำกิจกรรมนะคะ ให้เด็กๆเดินถอยหลัง โดยให้ปลายเท้านะคะ ชิดกับเท้าด้านหน้านะคะ เดินถอยหลังโดยไม่กางแขนค่ะ พยายามทรงตัวให้ยืนตรงนะคะ จากนั้นให้เด็กๆถอยหลังนับ1ถึง10 ใครทำได้นะคะ ส่งผลงานมาให้ครูอ้อมดูด้วยนะคะครูอ้อมรอชื่นชมผลงานของเด็กๆอยู่ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เรานะคะได้เรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆ ที่เราได้ทำกันที่โรงเรียนนะคะ ว่ามีกิจกรรมอะไรกันบ้าง คุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะ ร่วมกันตอบคำถามเกี่ยวกับกิจกรรมที่เด็กๆชื่นชอบมากที่สุดค่ะ พร้อมบอกเหตุผลนะคะว่าเพราะเหตุใดเด็กๆถึงชอบกิจกรรมนั้นค่ะ โดยให้เด็กๆถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ ส่งคำตอบมาให้ครูอ้อมค่ะ กิจกรรมที่2นะคะ ให้เด็กๆส่งคลิปวิดีโอกิจกรรมการเดินต่อเท้านะคะ เดินถอยหลัง 19 มาให้คุณครูอ้อมนะคะ เด็กๆทำได้นะคะ กิจกรรมนี้ไม่ยากเลยค่ะ ถ้าใครทำได้แล้วส่งคลิปวิดีโอมาให้ครูอ้อมนะคะ ครูอ้อมรอชื่นชมผลงานของเด็กๆอยู่ค่ะ สำหรับวันนี้ครูอ้อมก็ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องการ์ตูนค่ะ หนูจะมาบอกเพื่อนๆว่าหนูชอบกิจกรรมอะไรต่างๆนะคะ หนูชอบระบายสีค่ะ
เดี๋ยวแต่อ้าว
หนูชอบกิจกรรมกลางแจ้ง เพราะว่าทำให้ร่างกายแข็งแรง ขอบคุณค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกายพัฒน์เกิดเต็ม หนูชอบเล่นสนามเด็กเล่น
เพราะอะไรคะ
เพราะมันมีสไลเดอร์ค่ะ
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อโฟกัสค่ะ
หนูชอบเล่นที่ไหนคะ
หนูชอบเล่นที่สไลเดอร์ค่ะ ที่สนามเด็กเล่นค่ะ
มันอยู่ที่ เพราะอะไรคะ
เพราะว่ามันมีของเล่นให้หนูเล่นมากมายเลยค่ะ